สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ วันนี้กุ้งมาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆนะคะ เป็นโปรโมชั่นของตัวหางตัดหญ้าติดรถไถนะคะ จากบริษัทสยามสโตร่านะคะเป็นตัวที่ขายดีที่สุดของร้านในตอนนี้เลยนะคะ
ตัดหญ้ารุ่นนี้นะคะ
เพราะว่าเป็นมาตรฐานคุณภาพส่งออกไปพร้อมยอยแบบ slip clutch นะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ โครงสร้างเหล็กหนามากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขาสกีหนาอยู่ที่ประมาณเกือบ สิบสาม มิลเลยนะคะ และขนาดกล่องนะคะ ความหนากล่องเนี่ยเกือบ เจ็ด มิลเลยนะคะ ไปกับหัวเกียร์ใหญ่ด้วยนะคะ ราคาพิเศษราคาคุ้มมากๆเลยนะคะ ขนาดวงตัด หนึ่ง เมตรนะคะ อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาท ขนาดวงตัด หนึ่ง เมตรยี่สิบ อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาท และขนาดวงตัดอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ เมตรนะคะ อยู่ที่ราคา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะคะ ราคานี้ได้ไปคุ้มมากๆนะคะ มีขายออนไลน์ด้วยนะคะ โทรมาเลยนะคะ ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ ค่ะ